อืม คำใหญ่ๆเพื่อพี่เพื่อน้องครับ อืม จึงกึ่งคือเก่าพี่น้อง กินผู้เดียวคือเก่า อืม แปด อืม ก้อยขมๆครับพี่น้องมามามาแซ่บๆนำกันครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมาพบพ้อกับผม จึงกึ่ง Channel เวลาหิวอีกคือเก่าพี่น้อง มามาพี่น้องมาส่วนพี่ส่วนน้องกินคือเก่า ได้ก้อยครับพี่น้องเนี่ย ก้อยแบบซอย ซอยบางๆใส่เลือดได้หลายขมๆใส่บีขมๆผู้ใดมักก็มาแซ่บๆนำกันครับผู้ใดบ่มักก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับเด้อ ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเลยเด้อครับเด้อขอบพระคุณหลายๆครับ มาพี่น้องมา จัดไปอืม อืม อืม พริกสดครับ หอมแดง อืม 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 โหระพา อืม ผักกาดอืม อืม สุดตัวนั้นพี่น้อง ผู้ใดมักเนาะ อืม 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 จึงกึ่งคือเก่าพี่น้อง กินผู้เดียวคือเก่า อืม แปด อืม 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 คำใหญ่ๆเพื่อพี่เพื่อน้องครับ อืมอืม อืม ว่ามันคักเติบไปแล้วพี่น้อง อืม อืม อ่ะจัดไป อืม อืม อาหารอีสานบ้านเฮาครับ อื้อหือ กระเทียม อืม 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 มาพี่น้องมา พ้อกันคลิปหน้าเวลาหิวครับ สวัสดีครับ